เยอะแยะ แต่เขาไม่ได้แจกฟรีนะ ให้ญาติโยมได้ซื้อกัน แม่ค้าลอตเตอรี่ก็มาเยอะ แม่ค้าของหวานก็มาเยอะ แม่ค้าลูกชิ้นปิ้งก็มา ลูกชิ้นทอดก็มา แม่ค้าขายอาหารปลาก็มา ขายอาหารปลาคือว่าเป็นขนมปัง ปอนด์ละ 20 บาท แล้วก็แม่ค้าขายอาหารเม็ดก็ 20 บาท เดินมาด้านในนะ เดินมาด้านในเลย สองมือล้วงกระเป๋าโยมนะ สองมือล้วงกระเป๋า สองเท้า เดินมาด้านใน วันนี้เครื่องไฟขยายเสียง ขอบคุณไปยังคุณโยมช่างวุฒิ กรรมการวัดท่ากระบือ วันนี้นำเครื่องเสียงมาบริการด้านในที่ศาลาริมน้ำ เสียงอาจจะดัง เสียงจะดังมากก็ขอประทานอภัย แม่ค้าบางคนก็ดังจนแสบหูแย่แล้ว แม่ค้าบางคนก็ขอประทานอภัยนะ